รถเก๋งเกียร์ออโต้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ สามพันหนึ่งร้อย บาท NISSAN MARCH หนึ่งจุดสอง E Auto รถปีคศ สองพันสิบสาม จดใช้งานปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ราคาเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ สามพันหนึ่งร้อย บาท ผ่อนคงที่ตลอดอายุสัญญา เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวด โปรโมชั่นและของแถมที่มีให้ หนึ่ง ออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์ฟรีค่าดำเนินการฟรีค่าจัดค่าโอนให้ สอง ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศไทย แถมให้ฟรี หนึ่ง ปีเต็ม สาม รับประกันหลังการขายเครื่องยนต์และเกียร์ สี่ ออกรถได้ทั่วไทยส่งมอบรถได้ทั่วประเทศ และ ห้า แถมฟรีล้อแม็กสวยๆที่อยู่ในตัวรถนี้ให้ด้วยเลย สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ